ขายหมดตั้งแต่ ยัง สร้างไม่เสร็จเลยอันนี้น่าตื่นเต้นมากๆแล้ว สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่ออยได้รับของฝาก จากแดนไกลเลยนะครับจากจากภาคใต้เป็นขนมอร่อยอร่อยหลายชิ้นเลย ต้องขอบคุณน้องนัดมากๆเลยที่ส่ง ขนมแทนคำขอบคุณนะครับพี่ออยก็ดีใจและก็ยินดีมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการให้คำปรึกษาและทำให้น้องเนี่ยประสบความสำเร็จสร้างบ้านขายโครงการแรกได้สำเร็จขายหมดตั้งแต่ ยัง สร้างไม่เสร็จเลยอันนี้น่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยทุกคนคือน้องนัทเนี่ย มีลูกค้าจากโครงการแรกตามไปโครงการที่สองนั่นหมายความว่าโครงการที่สองแทบไม่ต้องทำการตลาดเลยเพราะลูกค้า จากโครงการแรกตามไปด้วยโอ้สุดยอดมากๆเลยครับนอกเหนือจากคำปรึกษาที่พี่ออยให้ไปสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือน้องตั้งใจน้องเก่งอยู่แล้วแล้วก็น้องลงมือทำนะครับก็มาดูขนมกันเนี่ยนะครับโอ้โหมีหลายอย่างมากเลย นี่นะครับมีอะไรเนี่ย อินทราทำใช่ไหม แล้วก็ขนมนี่นะครับขอบคุณน้องนัดมากๆเลยแล้วก็อยากจะส่งกำลังใจนี้นะครับให้กับ น้องๆทุกคนพี่น้องทุกคนที่กำลังจะเริ่มต้นเข้ามาทำอสังหาและยังเอ่อกล้าๆกลัวๆอยู่นะครับเห็นไหมครับเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ใครๆก็สามารถประสบความสำเร็จได้ถ้าเราตั้งใจทำลงมือทำนะครับแล้วก็อย่าลืมศึกษาหาความรู้เรียนรู้หาครูหาโค้ชนะครับอะไรไม่เข้าใจตรงไหนก็ไลน์มาถามพี่ออยโทรมาถามพี่ออยได้นะครับยังไง สู้นะครับทุกคนออกไปทำสิ่งที่เรารักกันลุย